สวัสดีครับ พี่น้องชาวโซลาร์เซลล์และช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างโซลาร์เซลล์ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้จะมานำเสนอ วงจรผสมไฟกริดกูนะครับผม วงจรนี้จะเป็นวงจรผสมไฟกระแสสลับนะครับ ผสมกับ โซลาร์เซลล์นะครับผมกระแสตรงนะครับ ออกมา output ก็จะเป็น กระแสตรงเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ก็ได้อินเวอร์เตอร์ปั๊มก็ได้ครับผม โดยที่เราจะได้ใช้ไฟตลอด 24 ชั่วโมง กลางวันก็ใช้ไฟฟรีนะครับผมใช้ไฟฟรีจากโซลาร์เซลล์กลางคืนก็ใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับผม ก็จะมีเครื่องตัวนี้ไฮโวลต์นะครับไฮโวลต์ก็จะมีหลายชนิดนะครับผมแล้วแต่เราจะเลือก อย่างนี้ก็เป็นไฮโวลต์นะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวจะมาประกอบนะครับ ผมจะทำคลิปประกอบอีกที่หนึ่งนะครับผม อันนี้เป็น pure sine wave นะครับผมอินเวอร์เตอร์ pure sine wave อันนี้ก็อินเวอร์เตอร์ pure sine wave เหมือนกันนะครับแบบไฮโวลต์อันนี้ก็แบบไฮโวลต์อันนี้แบบเปลือยไม่มีกล่อง อันนี้แบบมีกล่องนะครับผม ตัวนี้ วันนี้ผมจะมาเสนอกริดกูนะครับผม วงจรผสมไฟกริดกูก็จะมี ตัวนี้คือไดโอดนะครับผม ไดโอดตัวนี้จะ 100 แอมป์นะครับผมกระแสรับกระแสได้ 100 แอมป์นะครับผมแล้วก็ แรงดันนะครับผมแรงดัน 1,600 โวลต์นะครับ วงจรกริดกูนะครับผมพวกนี้วงจรผสมไฟเนี่ยจะต้องมีไดโอด1ตัวนะครับผม ไดโอด1ตัวแล้วก็มีคาปาซิเตอร์คาปาซิเตอร์นี้เราจะใช้ 2 ตัวนะครับผม คลิปนี้จะใช้คาปา2ตัวใช้ 1 ตัวก็ได้ครับ2ตัวก็ได้ แต่คาปาตัวนี้ก็คือเป็นตัว เก็บประจุไฟนะครับผมเก็บประจุไฟได้นะครับผมไม่เกิน 450 โวลต์นะครับผม ประจุไฟก็คือเก็บแรงดันนะครับเก็บตัวแรงดัน ก็คือเก็บไฟฟ้าเข้ามาเก็บไว้ในนี้แล้วก็จะคายออกมาให้ไดโอดไดโอดก็จะ เรียงกระแสแล้วก็ output ออกมา output ออกไปใช้กับอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์เอามาใช้กับพวกอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ต่างๆนะครับผมและเอามาใช้กับตัว อินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ ตัวนี้คืออินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับผม ตัวนี้ 5 แรงอินเวอร์เตอร์ปั๊ม5แรง อันนี้ 3 แรงนะครับอันนี้ 3 แรงนะครับ ก็คือพวกอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์พวกนี้ก็คือ 3,000 โวลต์ 3,000 โวลต์ ตัวนี้รับมอเตอร์ได้ 5 แรงนะครับผม วันนี้คลิปนี้จะเอาแค่วงจรกริดกรูโปรแกรมผสมไฟ ระหว่างไฟ AC ของการไฟฟ้ากับไฟ DC ของโซลาร์เซลล์ครับผม ผมก็จะต่อให้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ เกี่ยวกับการใช้ไฟฟรีนะครับผมของโซลาร์เซลล์จะเป็นแนวทางก็เอาไปปรับปรุงดัดแปลงกันนะครับผม วันนี้ต่อแค่เส้นเล็กก็พอ ต่อโหลดแค่นิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องใช้อะไรในการนำเสนอมากนะครับผมปกติในการต่อนะครับก็จะใช้เส้นใหญ่ขนาดนี้นะครับผมเส้นใหญ่เลย นะครับผมเส้นใหญ่อย่างนี้ถึงจะทนไฟทนกระแสได้นะครับทนแรงดันได้เยอะ แต่ถ้าเส้นอย่างนี้คือเอามาทดสอบนะครับเอามาทดสอบต่อวงจรกริดกูโปรแกรมผสมไฟนะครับผมโปรแกรมผสมไฟประหยัดไฟกลางวันนะครับผมให้ดูเฉยๆนะครับผม ก็ไม่ได้ต่อโหลดอะไรก็ ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับแต่ถ้าต่อจริงต้องใช้สายใหญ่นะครับต้องย้ำก่อนว่าต่อจริงต้องใช้สายใหญ่นะครับผม วงจรกริดกูนะครับผมวงจรผสมไฟ วิธีการต่อก็คือนะครับมาดูที่ไดโอดก่อนนะครับไดโอดเรียงกระแสตัวนี้นะครับผมเวลาเราต่อไฟของการไฟฟ้ามานะครับคือต่อเข้าตัวนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์เป็นนะฮะสลับนะครับผม นะครับตัวนี้ก็สลับเหมือนกันนะครับแต่สลับตัวนี้เราให้เป็นขั้วบวกนะครับผมทางนี้เป็นขั้วลบนะครับผมเขาจะเขียนขั้วลบไว้ ทางนี้เป็นขั้วบวกนะครับผม สำหรับด้านนี้นะครับผมจากไฟมาจากการไฟฟ้านะครับผมนะครับ2ตัวเนี่ย ให้เข้าใจกันว่าวงจรกริดกูวงจรผสมไฟนะครับผมเขาจะผสมไฟระหว่างการไฟฟ้านะครับผมกับโปรแกรมกับไฟโซลาร์เซลล์ output ออกมานะครับ output ออกมา มาใส่ตัวนี้มาใส่คาปาซิเตอร์ capa ก็จะออก output ออกมาปุ๊บมาเข้าตัวนี้ DC อย่างเดียวครับ สำหรับตอนนี้นะครับจะเชื่อม capa ก่อนนะครับผม อันนี้ขั้วลบก็เชื่อมมาที่ขั้วลบนะครับผม เชื่อม capa เอาตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ ผมต่อให้ดูแบบชัดเจนนะครับปกติถ้าต่อก็คือ ต่อสะพานเข้ามาให้มันตรงกันเป๊ะเลยครับสายนี้ต้องตัดให้มันสวยๆนะครับอันนี้ต่อให้ดูเฉยๆนะครับผม <laughs> ต่อให้ดูเฉยๆนะครับผมทีนี้ก็ต่อนะครับ ด้านนี้เป็น output นะครับผมต่อ output ออกมานะครับผม ต่อ output ออก ตัวนี้ก็ต่อเข้ากับไดโอดนะครับผม ให้มันใกล้ๆกันแล้วกันมันจะได้ชัด นะครับผม ลบก็ลบนะครับผมแดงหน้าบวกนะครับผมแล้วก็ต่อเข้ามานะครับผม นะครับ ต่อเข้ามานะครับผมนะครับผมแน่นสนิทนะครับผม ทีนี้ขั้วบวกขั้วลบนะครับผมเข้ามาที่ นะครับผม output ตัวนี้นะฮะ output นะครับผมเอามา output อยากจะต่อ output นะครับผมตัวนี้เป็นด้าน output นะครับผม ด้าน output นะครับผมก็ ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับผม ขั้วบวกขั้วลบนะครับผมตาม นี้เลย นะฮะ ต่อทดสอบเฉยๆนะครับ ไม่ได้ต่อใช้งานโหลดจริงนะครับผมก็เลยใช้ เส้นเล็กๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมจะต่อแค่ไฟกระแสสลับก่อนนะครับผม ไฟจากการไฟฟ้าก่อน พอดีวันนี้โซลาร์เซลล์มัน แดดมันไม่มีเลยครับผมฝนตกตลอดเลย นะครับผมอันนี้ก็ต่อนะครับผมตามอันนี้ก็ลบลบนะครับลบก็มาพ่วงกันนะครับบวกบวกก็มาพ่วงกันครับก็จะมาเป็นการเขาเรียกว่าขนานนะครับผม โอเคครับด้าน output นะครับผม output ต่อเสร็จแล้วนะครับผมก็นี่ครับลบกับลบบวกกับบวกนะครับตอนนี้ยังไม่มีไฟครับผมจับได้แต่ถ้ามีไฟอ่ะถอดออกมาก็ช็อตเลยนะครับผม ลบอันนี้ครับลบบวกอันนี้คือบวกนะครับผม ตอนนี้นะครับผมตอนนี้เราก็ต่อนะครับ คาปาเรียบร้อยนะครับต่อคาปาข้อบวกข้อลบเรียบร้อยแล้วก็ต่อ output ออกมานี่คือ output นะครับผม เวลาเราเอาไฟไปใช้นะครับผมเวลาเอาไฟไปใช้ก็ต่อ output ตัวนี้นะครับ ต่อจาก output ตัวนี้ ตอนนี้ผมก็ต่ออันนี้ผมถือว่าไปที่โซลาร์เซลล์นะครับผม นะครับบวกลบนะครับผม นะครับทีนี้ก็ตัวนี้ จะต่อนะครับ ต่อ Input นะครับ Input เข้า DC นะครับ DC ของ Inverter Pump นะครับผม ผมก็จะต่อ Output ออกจากนี้เลยนะครับผม ต่อพ่วงออกเลยครับต่อพ่วงลบบวกนะครับผม นะครับผมอันนี้เป็น DC เลยนะครับผม จากกระแสสลับมาเดี๋ยวกระแสสลับก็คือต่อตรงนี้นะครับจากการไฟฟ้าแต่โซลาร์เซลล์ตอนนี้ยังไม่มีครับ ถ้าต่อไฟกระแสสลับเข้ามานะครับผมก็คือจากการไฟฟ้าเข้ามามันจะแปลงออกมาให้เป็น DC นะครับผม แต่หากว่ามันแปลงออกมาเนี่ยมันจะแปลงออกมาได้น้อยกว่าของโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์มันก็จะเข้ามาก่อนในช่วงกลางวันนะครับผมจากนี้มันสาย2ตัวนี่มาจากการไฟฟ้านะครับผมอันนี้ผมจะเสียบปลั๊กเอาเฉยๆนะครับอันนี้นะครับผม มาจากการไฟฟ้านะครับผมอันนี้คือปลั๊กนะครับอันนี้ยังไม่ต่อนะครับผม safety ก่อน อันนี้มาต่อจากโซลาร์เซลล์ครับผมอันนี้ผมให้ต่อจากโซลาร์เซลล์คือถ้าหากว่าของการไฟฟ้าเข้ามาโดยตรงเขาออกเข้า input เข้ามาปุ๊บเขาจะเอาออกมาครับ output ออกมา แล้วก็มาพ่วง output ตัวนี้ออกมาเป็น DC แล้วครับเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับออกมาเป็น DC แล้วจากกระแสสลับจะออกมาเป็น DC แต่เขาจะแปลงโวลต์เข้ามาประจุไว้ในที่คาปาซิเตอร์นะครับผมคาปาซิเตอร์พอเก็บประจุไว้นะครับก็จะคายออกมาให้ทางนี้เอามาเข้า นะครับอินเวอร์เตอร์ด้าน DC บวกลบนะครับผม ตอนนี้ผมจะยังไม่ต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์นะครับผมจะเอาไฟ input เข้ามาจากการไฟฟ้าโดยตรงนะครับแล้วจะวัดดูว่าจากไฟ 220 โวลต์กระแสสลับเนี่ยมันออกมาเป็น DC ได้กี่โวลต์นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับทีนี้ดูวงจรนะครับผมอันนี้จากโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ไม่ได้ต่อโซลาร์เซลล์นะครับผม อันนี้จากกระแสสลับนะครับผมจากการไฟฟ้าเข้ามามันจะออกมาให้เป็น ไฟ DC กระแสตรงนะครับผมเอามาแล้วก็ เก็บประจุไว้ในนี้ก็คายออกมาแล้วก็เอามาใช้นะครับในอินเวอร์เตอร์นะครับผมแล้วก็เอามาใช้ในอินเวอร์เตอร์นะครับผมทีนี้นะครับผม ตัวนี้ของการไฟฟ้านี่ออกมาจะเป็นกระแสตรงได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมถ้าหากว่า มันได้ประมาณ300หรือ300นิดๆนะครับผมเปิดโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วโซลาร์เซลล์มัน run สูงกว่า ของการไฟฟ้ากระแสตรงขยายออกมานะครับแปลงออกมาได้300แต่ถ้าของโซลาร์เซลล์มันมาได้360 380หรือ400โซลาร์เซลล์มันจะ แรงกว่าชนะนะครับผมโซลาร์เซลล์เขาชนะการไฟฟ้า มันก็จะเป็นการใช้ไฟของโซลาร์เซลล์นะครับผมมันจะเป็นการใช้ไฟของโซลาร์เซลล์นะครับ ช่วงกลางวันนี่ก็คือมันเป็นการผสมช่วงกลางวันใช้ไฟฟรีประหยัดไฟกลางวันนะครับแต่กลางคืนไม่ประหยัดนะครับกลางคืนก็จะใช้ มันก็สลับมาเป็นของการไฟฟ้าเหมือนเดิมแต่ถ้ากลางวันปุ๊บโซลาร์เซลล์ไฟผลิตไฟจากแสงแดดแรงๆออกมาได้350ขึ้น360ขึ้นมันจะชนะของการไฟฟ้ามันก็จะใช้งานเข้ามาที่ปั๊มน้ำของเราหรือไปที่ตัวไฮโวลต์ของเรานะครับผมเราก็จะใช้ไฟฟรีทั้งวันนะครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีเมฆบังนะครับเมฆบังแสงแดดนะครับผมโซลาร์เซลล์ผลิตไฟไม่ค่อยได้มันต่ำกว่าของการไฟฟ้าสมมติว่าเมฆบังมากๆมันจะได้อยู่280หรือ270การไฟฟ้าเขาชนะการไฟฟ้าเขาก็จะ มาเปิดนะครับมาเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับผมเข้าใจนะครับผมง่ายๆหลักการง่ายๆคือตัวนี้เป็นตัวผสมนะครับผสมไฟคุณจะเอาไฟเข้ามาจาก DC โซลาร์เซลล์หรือว่าแบตเตอรี่ ที่ ขับขึ้นมาเราบวกแบตเตอรี่ก็คือเรา อนุกรมแบตเตอรี่ให้เป็น360หรือ400โวลต์เราแบตเตอรี่มันก็จะใช้งาน โดยที่เราไม่ได้ใช้ของการไฟฟ้าแต่ถ้าการไฟฟ้าเขาเหนือกว่าเช่นแบตเตอรี่ เริ่มแบตหมดนะครับการไฟฟ้าเขาชนะนะครับเขาเข้ามาชนะได้มากกว่าของแบตเตอรี่เขาชนะเสร็จแล้วเขาก็จะ run เข้ามา run ที่อินเวอร์เตอร์ของเราเหมือนกับโซลาร์เซลล์เหมือนกันครับโซลาร์เซลล์ถ้าหากว่าแดดแรงๆโซลาร์เซลล์ชนะโซลาร์เซลล์ก็ผลิตไฟกลางวันได้สบายแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ แดดหมดช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นๆมาแดดหมด โซลาร์เซลล์เขาผลิตไฟไม่ได้การไฟฟ้าชนะการไฟฟ้าก็จะเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์นะครับผมก็จะสลับกันไปอย่างนี้นะครับกลางวันใช้ไฟโซลาร์เซลล์กลางคืนใช้ไฟของการไฟฟ้า เข้าใจไหมครับผม แต่ถ้าปั๊มน้ำเนี่ยเราจะใช้กลางวันเฉพาะสูบน้ำอย่างเดียวกลางคืนก็คือไม่ใช้แล้วแต่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นะครับผมถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์เนี่ยกลางวันเราก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์พอกลางคืนมามันจะสลับมาใช้ไฟของการไฟฟ้า ยังไงไฟฟ้าเราจะไม่มีวันดับนะครับผมนอกจากว่าแสงแดดไม่มีแล้วก็การไฟฟ้าไฟดับโอเคอย่างนั้นเราก็ ไฟดับเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าเรามีแบตเตอรี่เราก็ได้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่มาใช้อีกนะครับผม มันก็เลยไม่ดับสักที โอเคนะครับเข้าใจนะครับผม โอเคครับต่อไปนะครับผมจะเสียบปลั๊กไฟวัดดูนะครับผมจะเสียบ Input นะครับเอาไฟ Input จากการไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เสียบเข้ามาแล้วนะครับผม ไฟเข้ามาแล้วนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้ต่อ Input เข้าอินเวอร์เตอร์นะครับผม ยังไม่ได้ต่อ Input เข้าอินเวอร์เตอร์ตอนนี้ไฟเข้ามาที่ นะครับ Grid Gu โปรแกรม Grid Gu โปรแกรมผสมไฟของเราทีนี้เราจะวัดไฟนะครับของการไฟฟ้านะครับ ตั้งเป็น AC นะครับผม การไฟฟ้าวัดขึ้นมาเป็น 231 โวลต์นะครับของสุรินทร์เรา ไฟของการไฟฟ้าแรงเหมือนกันนะ231 โวลต์ทีนี้เราตั้งมาเป็น DC มาวัดฝั่ง output นะครับผมเรามาวัดฝั่งของ output ของ Grid Gu นะครับของไดโอดนะครับผม ทีนี้ Grid Gu นี่เรามันจะแปลงออกมาเป็น DC แล้วเราตั้งเป็น DC นะครับผม ลองวัดของ DC ดูว่ามันแปลงมาได้กี่โวลต์ 321 โวลต์นะครับนี่คือการไฟฟ้านะครับผมไฟจากการไฟฟ้าแปลงออกมาได้321 โวลต์ DC นะครับเป็นกระแสตรงนะครับผมนี่มันปรับเป็นกระแสตรงเลยนะครับผมกระแสตรงนะก็จะ output เข้ามานะครับ output มาที่นะครับ output เราต่อ output ตรงนี้นะครับ output จาก321เนี่ยต่อเข้ามาที่ DC in นะครับผมเดี๋ยวจะต่อให้ดูครับผมถอดปลั๊กไฟของการไฟฟ้าออกแล้วลองมาวัดดูครับตอนนี้312อยู่นะครับผม จะไปต่อตอนนี้ไม่ได้นะครับผมต่อตอนนี้นี่ช็อตตายเลยนะครับผม รอดูครับเขากำลังค่อยๆลดไปทีละนิดหรือวิธีการที่เราจะให้มันลดมากๆก็คือเราต้องรอนะครับรอจนเขาจะคลายประจุออกไปให้หมดหรือไม่ก็ใช้หลอดไฟนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์ไฟออกไปแล้วนะครับผม นะครับ เคลียร์ไฟออกไปแล้ว นะครับ ตั้งเป็น DC เคลียร์ไฟออกเหลืออยู่1โวลต์1โวลต์มันก็คงจะช็อตเราไม่ได้แล้ว1โวลต์นะครับผม ก็วิธีการก็คือใช้หลอดไฟนะครับใช้หลอดไฟแตะไฟสว่างวูบแป๊บเดียวมันก็จะ ดึงประจุไฟออกไปหมดนะครับผมทีนี้ก็ผมจะต่อ output นะครับผม output ของผมก็คือขั้วบวกขั้วลบต่อออกมาเข้ากับ DC นะครับผม ต่อเข้ามากับ DC นะครับ input เข้ามา DC ของอินเวอร์เตอร์นะครับผมอินเวอร์เตอร์ปั๊มผมจะต่อเข้ามาขั้วนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวคลายออกมาก่อนนะครับ ใช้ร่วมกันเลยนะครับใช้ร่วมกันเลย ประจุ ใช้ร่วม ก็เอาสายมาพ่วงกันก็ได้ครับผมเอาสายมาพ่วงกันเลย เนี่ยเอาสายมาก็ต่อพ่วงกันทีเดียวเลยนะครับ พ่วงกันทีเดียว พ่วงกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับได้รับความรู้และสาระกันไปแล้วทางช่อง PetchDee ฟาร์มและสวนริมทุ่ง PetchDee จะหาคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากอีกเยอะๆนะครับผมยังไงเราก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe แชร์คลิปดีๆอันนี้เอาไปให้คนที่เรารักได้รับความรู้และสาระกันอีกหลายๆคนนะครับแชร์ต่อๆกันไปนะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เป็น FC และติดตามช่องของเราเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย